โพดโพแดดพี่น้อง แดด สงสัยเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนจริงจังแล้ว มีนา สิบเจ็ดมีนา กับบ้าน บ้านบ่มีก็ยังหนาวหนาวร้อนๆพี่น้อง บางมื้อก็ร้อน บางมื้อก็หนาว เมื่อคืนนี้ลมแฮงแฮง ทำอะไรยายลี
สวัสดีพี่น้องเขาก็ตื่นนอนว่ะ
เพิ่นอ่า
นอนแต่งานก็หลุด
ไปซอยงานเขาเจ้างาน งานแต่งเนาะ น้องสาวของอันผัวเพิ่นนั่นล่ะ ท่านก็ตื่นนอนว่าซั่นว่า เด็กๆเขาไปไสนี่
อยู่เที่ยง
บ่มีมื้อเช้านี่มารอบนึงแล้ว แล้วก็กลับไป กลับมาอีกรอบบ่ายค่ำๆ บ่เห็นผู้ใดเห็นแต่ยายบุญนั่งอันหดต้นไม้ตั้งแต่เว้น สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีช่วงบ่ายค่ำๆ บรรยากาศยามแล้งก็แห้งแล้ง แต่ว่ายามฝนก็สิเขียวขจีเด้ กกไม้ยามแล้งก็สินี่แหละประมาณนี้เนาะ กำลังป่งใบ แต่ยามฝนก็อุดมสมบูรณ์ไปหาเห็ด อันนี้เถียงคู่แฝดพี่น้อง ฮ้อนหลายนี่แหละ พากันเฮ็ดหยังเหรอ
สบายดี
พากันมานั่งเล่นหยังไง เอ้า เจแหล่ก็อยู่นี่บ่
นอนอยู่มันฮ้อน
ฮ้อนเบิ่งแหน่ พากันมาอยู่อั่นใต้เถียงอะมันฮ้อน คือบ่เฮ็ดเตียงเนาะ เตียงนั่งแหน่
ยายเห็ดบ่เป็น
บ่เป็น
หนูรักเห็ดบ่เป็น
อย่าว่าแต่คนเท่าฮ้อน หมาก็ฮ้อน หมาก็อยู่กับนี่แหละใต้ตาราง
ฮ้อนอันนี้ได้มื้อนี้นะ
ฮ้อนเนาะ
อยากเป็ด
เมื่อคืนนี้ลมแห้งแห้งข้อยคิดว่าเอ้าหนาวอีกแล้ว บัดตื่นมาเพราะว่าแดดแต่เช้า บ่ได้ไปยิงกระป๋อมติซิมอนพะไซ ฮะ คือบ่ไปหายิงแหน่ แดดแดดจังซี่มันออกบ่จัก
ออกอยู่แล้วแดด
ข้างกระป๋อมนี่ออกไป
กระป๋อมนะออกคนน่ะสิเหงาแดด
เออแดดก็
ว่าสิเข้าบ้านนี่จักหน่อย
อืม
แดดแดด
หัวหน้าจะมาจะไปอยู่ไส
เอา ข่อยเมื่อเฮ้ย ข่อยกลับมาอีกรอบนึงแล้วนี่
หัวหน้าหายตู้
แพง
เด็กๆอ่าวันศุกร์เด็กๆบ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่ายเนาะได้เข้ารอบเช้ามื้ออื่นก็เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็ไปไสดีก็ได้ยินเสียงจักจั่นแมงอีฮ้องงิ่งแง่งงิ่งแง่งเลย
เอารถเราเห็ด
เขาไปติดเลยเลย
บ่
<coughs>
เดี๋ยวจักเบอร์สิพาเด็กๆไปหาติดจักจั่นพี่น้อง
เอาห้องก็
เขาเจ้าไป
ก็คืออ่าจอตั้งเนาะยางไม้ยางโพแหละผสมกับขี้ยาง
เขาเจ้าไป
ใส่กระบังไม้ไผ่แล้วก็ไปติด
บีอันนี้นะ
แต่อยู่ตลาดดงหลายๆเขาเจ้าขายถุงละร้อยหัดจักจักโตประมาณ
อยู่ปากช่อง
หกสิบโตบ่จัก
ซื้อมาน่ะโตละพัน
ไอชิมอนเจ้าเสียงใดตรงตัวใด
คือสิแพงแท้
เสียงใดตีกับเสียงใด
อยู่อันนั้นเขาขายอ่ะ
เอาถ้วยเขาก่อนเลย
สามสิบโตนะสิบพันกีบ
ตีกับเสียง
เมียพ่อใหญ่แอนซื้อมามื้อโตละพันกีบ
อยู่เซโนตลาดดงเมื่อวานเขาบ่ได้ถามว่าจักโตเป็นถุงก็หลายอยู่เด้ เขาขายถุงละร้อยแต่บ้านบ่มีจักจั่นมันก็เริ่มฮ้องพี่น้องเพราะฝนบ่ตกอ่าอยู่ตลาดดงน่ะแมงขนุนก็หลายแล้ว เขาเจ้าใส่ถุงขายถุงละร้อยอืม
ตั้งเขาเจ้าฝนตกไหม
เนาะ ปกติอยู่บ้านบ่มีนี่ช่วง
ช่วงนี้นะ
เดือนมีนาหรือมกราเออบ่แม่นกุมภามีนานี่มันสิมีช่วงฝนตกเด้แต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้ตกจักเม็ดเลยแห้งแล้งเนาะ
มี
ถ้ามัน
แต่ว่าแถวเขตภาคอีสานเขาเจ้าตกแล้วเดือนก่อน ถ้ามันตกนะมันสิแมงจีนูนก็หลายเพราะมันสิออกเด้
แม่น
ปีนี้กกติ้วเบิ่งแน่ต้นไม้เนี่ยมันโป่งเบิดแล้ว
เป็นใบ
แต่ว่ายังบ่ทันมีแมงจีนูนอยู่แต่เก่าน่ะไปหาไต่แมงจีนูนในปีที่แล้วเนาะแมงจีนูนแดงหน่อยพี่น้องแมงจีนูนใหญ่ก็ไม่ออก แต่ปีนี้ยังมิดชิลีจักจั่นก็ยังบ่ค่อยได้ยินเสียงฮ้องฮั่งก็ฮ้องดามโต ดินมันแข็งแล้วมันออกบ่ได้หรือจังใดอืมเอาบังตังไผซะนี่นะหืม
อยู่
บางตังบ่มีตัง
หาโจทย์
เป็ดไก่ก็ฮ้อนพี่น้องนี่แหละยามฮ้อนมันก็ฮ้อน
จอจัง
เป็ดไก่ก็ยังบ่ออกจากตารางเถียงเลยมันฮ้อนแดด
มันแดด
เออเบิ่งในป่าอ้อย
จอยให้ไอ้เตี้ย
ป่าอ้อยก็ยังเต็มสวนยังบ่ได้ขายพี่น้อง แต่ว่าคันแดดจริงจังก็สิได้ขายอยู่
กด
เนาะเดี๋ยวมื้องานจะให้สาวแสงเพิ่นเป็นคนขาย
ก็ไปนะอีแม่ก็ไปยศปก
ปั่นไปทางไว้นะ
เกี่ยวยศมาใส่ผม
อืม
ปั่นไปทางไว้ขาย
อ้อยยังเต็มสวนอยู่ ที่ผ่านมาก็มีแต่หนาว แต่ช่วงที่บ่มีไปไทยกับมันบ่แม่นว่าฮ้อนเด้เขาเจ้าว่าอยู่บ้านน่ะหนาวลมพร้อม อืมหังก็สิมาฮ้อนเนาะบ่กี่มื้อ
กับมื้อนี้ เอาเสมอนะ
เวลาร้อนๆจั่งซี้ก็คิดเห็นแต่ของเย็นๆไอติมประเภทน้ำเย็นเนาะมื้อนี้ก็กินไปแล้วแก้วหนึ่งแต่เช้า
เป็นยามเช้า มื้อเช้าเนื้อแสนแข็งเมียน
แซ่ยัง
ลูกน้ำ
แซ่ตรงน้ำ
เออ
เฮ็ดหยัง
อีหยัง
เอาออกในรถนะ
ไม่บอกเอา
จักสิไปไสเวลาร้อนแล้วไปไสก็ไปบ่ได้เดะร้อนบ่อยากไปไสเนาะ
ออกแบบ
คันยามฝนแล้วไคแหน่คือยามไร่ยามนาแบบว่ามันเย็นสบายแบบ เข้าป่าเข้าดงหาเห็ดหาหยังซี้
ซิมอนอิหยังนี่โตะหยังบ่
แม่ได้บ่
ยายมาเพิ่นยังต่ำหูกอยู่บ่
แม่นยังตำอยู่
ฮอลเลชิปครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยายมาพี่น้องจ๋าไปเบิ่งว่าเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกอยู่แต่ในหูกต่ำหูกเดี๋ยวจักหน่อยสิพาเด็กๆเข้าบ้านไปหาแนวกินเออ
เอ๊ะกินน้ำไม่เสียงน่ะ
เฮือนงานเขาเจ้ามีหยังกินแหน่สิไปเล็มกระดูกเนาะ
จะสิไปงานแค่จ้ะ
บอกให้เขาจงไว้ให้อยู่บอกก็จงไว้เด้อเดี๋ยวเสียนค่ำๆสิมาเล็มกระดูกไม่เห็นกระดูกเนาะอยู่งานดองเขาเจ้า
จะพาเด็กๆไปกินงานดอง
เถียงเจแหละกะติดกันกับเฮือนอ้ายเนี่ยอันนี้เฮือนลุงเลินอันนี้เล่าเข่าเพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้องยอดกระโดนนี่กำลังเป็นกำลังโป่งยอดเบิ่งแหน่ต้นกระโดนกำลังพอดีกินเนาะใบกระโดนยอดกระโดนธรรมศาสตร์บ่ได้ปลูกเด้มันเกิดเองเนี่ยนี่บ่ได้สูงยอดต่ำๆกินกับลาบกับก้อยผักธรรมชาติผักติ้วผักกระโดนผักกระเดายามมื้อเช้าดอกมันก็สิหุ่งอยู่ได้บานหุ่งล้นกองอยู่มันสิบานดอกบานยามกลางคืนเนาะยามมื้อเช้ามันก็เริ่มหล่นแต่ว่ากลางเว้นจังซี่สิบ่เห็นดอกมันเนาะอันนั้นหมากมันมันมีหมากพร้อมเด้นี่อันนี้หมากกระโดนเบิ่งแน่พี่น้องยอดกระโดนงามๆไข่มดแดงก็หลายได้ส่วงนี้เนาะผักกระโดนกินกับก้อยไข่มดแดงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยายมาผุนตำหูกอยู่ผุนอยู่หน้าบ้านเพิ่น บ้านลุงเลิน แต่ว่าซุมื้อนี่จักเพิ่นไปเหมางานอยู่ไสเนาะ แต่ว่าส่วนยายมาก็สินั่งอยู่อั่นหน้าบ้านนี่แหละ ต่ำหูก ท่านผู้ชม นี่ พ่อใหญ่เลินไปไส
ไปเฮ็ดงาน
ไปเหมางานอยู่ไสอีกล่ะ
สวัสดี อยู่
ฮอดไสล่ะนี่
คอกหมูเขาปฏิกา
เออเป็นทำงานอันทำฟาร์มหมูให้เขาเจ้า
ถึงขันน่ะใกล้เลยล่ะ
อ้าวกลับมาอีกทีพี่น้อง เปลี่ยนลาย มันลายเก่านะบ่นี่
อันเก่าแล้วเด้ มันก็ไล่
ลายเก่าแต่ว่าเปลี่ยนสีใหม่พี่น้อง
เอาตัวนี้
ตอนนั้นมันเป็นสีอ่ะ
สีน้ำเงินบ่
สีน้ำเงิน
คือมันจะมาถ่ายในลายตัวนั้นบ่แม่นบ่
ออกสีฟ้า บ่
บ่ อันยังเบิดแต่นั้นยัง มันต้นเดียว อันตัวสีตัวนี้นะ
อืมแล้วสิเอาตัวใดมาตำบัดนี้
สีน้ำเงินคือเก่าแบบแบบมาคอย
เออ ท่านผู้ชมอุ้ย ลืมเห็นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอาที่นั่งใหม่เนาะ นี่หน้าบ้านเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดที่นั่งใหม่นี่รอบๆ
ตัวขันลุงน่ะก็ใส่แล้ว มันดอกจุดท้ายแล้วมันอยากงามแล้วเนี่ย
อันนี้มันออกสีเอ่อ
นี่เนี่ย
ออกสีชมพูเนาะ
สี
แต่ว่าสีชมพูกับบ่บ่บ่ชมพู
แนวใดเนาะ อ่า
มันออกออกออกสีชมพูอมม่วงว่าซั่นเถาะ
เออมันจะออกไปสีม่วงผู้ลายเนาะ
อืม
ตัวนี้พัดชั้นนี่ลายตัว อันนี้มันนะ ตัวเขาตามแล้วมันมันยาวหลายๆตัวนี้ นี่ตัวมัน
อันก่อนนั้นนี่มันก็เป็นสีนี่อ่าลายนี่แม่นบ่
ตัวนี้ ลายนี่คือการเบิด
แม่นบ่
แม่นตัวอันสีอันสีน้ำเงินน่ะก็หักแต่ว่าดอกตัวนี้มันใหญ่เนาะ
คือมันเป็นอันรูปหัวใจแม่นบ่อันนั้นน่ะ
อันนี้นะ
บ่อันนี้ตัวเทิงน่ะ
ตัวนี้นะตัวพี่
อันเก่าน่ะคือตัวนี้น่ะ แม่นบ่ตัวก่อนน่ะสีน่ะ
อุ้ยเก้านี่แหละนี่
แม่นบ่
อ่ะ ลายดอกอันเดียวนี่แหละ ตัวอันสีน้ำเงินน่ะก็
แต่ว่าสามีเพิ่นน่ะไปเหมาพี่น้องเหมางานเหมาเนาะรับเหมาทั่วไป มีงานเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยผู้ใดอันจ้าง เหมาต่อเติมเฮ็ดคอกหมูตอนนี้เฮ็ดฟาร์มหมูอยู่ แต่ส่วนยายมาเองก็นี่แหละ
อยู่นั่นนี่แหละ
เหมาคือกัน เอองานเหมาเหมาอันต่ำหูก
เมาคือกัน
ตื่นมาก็แต่แต่เช้า
กลางคืนก็ได้ไฟ
ยันทุ่มหนึ่งสองทุ่มเพิ่นก็ต่ำเด้
สองทุ่
กินข้าวแล้วเพิ่นก็มานั่งตำปอกปอกปอก สั่นแหละสิบ่ได้สองผืน
มื้อนี้บ่ได้ทำได้เลย
มื้อนี้บ่ได้
มาแต่กินดอกแล้วก็ช่วยแล้วก็ให้ทำได้แล้วก็ได้
บางเทื่อเพิ่นก็มีเวียกมีงานไป <coughs> เพิ่นก็บ่ได้เนาะ
ในห้องก็ได้
บางมื้อเพิ่นมีเวลาตำตั้งแต่เช้ายันค่ำเพิ่นก็ได้สองผืน
แม่
กว่าสิได้สองผืนพี่น้อง
นี่ห้องก็ได้ นี่แหละห้องก็ได้พื้นนี่ห้องก็เบิด
งานเหมา ตัดไปจักม้วนแล้วนี่ สอง
สองไปส่งแล้ว
เพิ่นตัดไปส่งแล้วสองม้วนเนาะ ม้วนสีอันอัน
ม่วน
สีฟ้า
สีน้ำสีน้ำเงินกับสีนี่
สีน้ำเงินน่ะ
ตัวนี้ก็โคตรหนึ่ง
อืม อันนี้ม้วนสุดท้ายบ่
มันตัวนี้มัน บ่แล้วเหยยังเหรอได้สิ
ยังอีกม้วนหนึ่ง
แม่น
มันมีสี่ม้วนเนาะ
แม่น
ม้วนหนึ่งมันมีอยู่สิบผืนท่านผู้ชม
จักเขาสิอ่าได้แล้วอันนี้มันก็บ่ฮอดสิบพื้นช่ำนี่นี่มันได้แต่เก้านี่มันบ่ครบ
มันบ่ครบ เพราะว่าอันทั้งต่ำมันน่ะ
ทั้งต่ำมัน มันปั่นบ่ได้ มันยุ่ง
นี่พี่น้อง เวลาอัน ตำไปยาวๆแล้วก็สิม้วนเข้าจังซี่เด้ ม้วนนี่ นี่นี่ม้วนเข้าเฮาก็ไม้ตัวนั้นออกเนาะ ม้วนเข้านี่ แล้วก็ซุบใส่ แล้วก็ตำใหม่อีกรอบนึง พอตำไปไกลแล้วมันยื้อบ่ถึงเด้ตำมาพี่ยื้อบ่ถึงแล้วก็ม้วนเข้า
มันอยู่ทั้ง ม่วนเขา
ม้วนหนึ่งอ่ะสิบผืนเพิ่นว่า
ที่พื้นทักตัวนี้นะ
อ่าเครือหนึ่งนี่มีอยู่สี่ม้วนเนาะ เพิ่นตัดไปแล้วสองม้วนยังอีกสองม้วน ก็ยังบ่ยาวก็คือสิ บ่เหิงก็คือสิแล้วแป๊บเดียวเด้ สำหรับอ่าคนเบิ่งน่ะคือแป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวแล้วแต่ว่าสำหรับคนตำน่ะตื่นมาน่ะปอกๆอยู่นี่
ผู้ตั้มนะตี บ่ได้ไปทางไหนนั่งอยู่เนี่ย ฉันเขาเอิ้น
จนบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินพุ่นล่ะ
บ่ได้ไปเมื่อคืนนี่ก็เขา
มีหยังก็กินไปเพิ่นว่า
เมื่อคืนนี่เขาก็เอิ้นแล้วก็กิน เขาอยู่เที่ยงนางพุ่น
เออ
คุณลง
อามาลาไปสอนกุ้งเมื่อวานเนี่ย
หัวอยู่อือนี่
พออันยามมื้อแลงเพิ่นก็ตำเด้ นี่
ปล่อย
เครือมันนี่คันบางทีมันบ่เท่ากันเนาะ
บ่ทอ
บ่เท่ากันแล้วมันก็สิยุ่ง
นี่เขาก็
พอมันยุ่งเฮาก็สิใจใจไป อันนี้ต้องเอาหวีหวีเด้ หวีผมน่ะ อันนี้หวีผมน่ะหวีหวี นี่ นี่ หวีไปให้มันเรียบ แต่ว่ามันอ่าเขาเฮ็ดมาบ่เท่ากันแล้วทีนี้ มันต้อง สาวไปเรื่อยๆแล้วมันสิไปยุ่งอยู่ท้าย
มันสิไป มัดจุกอยู่ท้าย
อืม
เวลาอยู่ท้ายนะมัดจุกเอา
เพราะว่าอันเราบ่ได้เฮ็ดเอง อันนี้เนี่ยเขาเจ้า
คันเฮาเองเฮ็ดเองเฮานะมันบ่ได้เป็นแบบนี้
สั่งมาให้แล้วมันแบบ เขาเฮ็ดมาบ่เท่ากัน
เฮาก็ค่อยฟื้นไปนั่นนี่แหละเฮาก็ลูบไปเรื่อยๆลูบขึ้นหลังไป
การตำหูกบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้อง
บ่ได้ง่าย
ถ้าคนที่เคยเฮ็ดนะก็สิพอไปรอด ถ้าคนบ่เคยเฮ็ดนะจั่งใดก็ไปบ่รอด
ไปโลด โอ้
แค่นั่งตำอยู่เบิดมื้อนี่ก็
พอแห้งแล้ว
เจ็บหลังปวดแอวเด้มันบ่ได้ลุกไปไส
ก้นน่ะก็เริ่มยา
นั่งปอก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 อยู่นี่
เจ็บแล้วมัน มันด้านแล้วคือสิแม่นก้นกัน
นั่งอยู่นี่เนาะเขินสีอันผักปังแม่นบ่
นี่ เนาะเขาก็ว่า
หมักไอ้หยังหมักปังน่ะมันสีชมพูอมออกม่วง
ท่าน จักแบบได้แบบสีม่วงสีอิหยังเอามันบ่พอสิบพื้นดอกตัวนี้ตัว
บ่ครบเขาให้มาหน่อยโพด
บ่มันปั้นบ่ได้มันอยู่แบบเงื่อนมันมันเข้าในแล้วก็ข้างอันนี้ก็เอาเมื่อให้เอาไปให้เขาปั้นมาให้ได้นี่นะให้เจ้าอันบันเจ้าของอันเขาอยู่บ้านนาคำมันดิให้เขาปั้นมาให้นี่นะแล้วก็ได้อันเดียวในเราก็ดีว่า
อืม แสดงว่าตำเบิดนี่ละยาบ่
แล้วก็จะให้เอาเอาตัวไม้ใส่ให้เอาเอาหัวไม้ใส่
หรือว่าเอาตัวใหม่มาตำ นี่คือปัญหาของการตำหูกท่านผู้ชมสิ่งที่เขาส่งมาให้น่ะมันบ่ได้เป๊ะเนาะมันยุ่งมันอีนุ่งตุงนังมันก็เลยปั้นบ่ได้ปั้นหลอดก็บ่ได้
อืม คันมัน ถามเขานะเขาว่ามีแต่เด็กน้อยมาเฮ็ดมาเฮียนแต่มันเขาบ่ผูกบ่ผูก
เฮ็ดบ่ละเอียด
แม่น
มันเลยบ่เท่ากันคือผ้านี่ก็ต้องสาวไปเรื่อยๆแล้วไปยุ่งอยู่พุ่นเด้อบัดนี้
อยู่ใช่
ต้องหวีไปเรื่อยๆมันสาวเห็นบ่นี่ๆอันนี้นี่
มันยุ่งอยู่แล้วนะ
มันยุ่งเห็นบ่มันดึงไปมันก็บ่เข่งเพราะมันบ่เท่ากันนี่คือปัญหาของยายมาที่ต้องแก้ไข
เอาแต่อันแต่แถวก่อนนะมันบ่ได้ยุ่งปานนี้ไดเฮาตามแถวก่อนนะอันตัวนี้นะมันปล่อยตัวนี้นะนะแคมข้างจะอยู่นะสีกไปก็บ่อยากได้มันยุ่งอืม
บ่แม่นว่าสิตำอย่างเดียวเราต้อง
ตรงใจตัวนี้นำ
หวีไปแล้วก็สาวไปไปเรื่อยๆให้มันเท่ากันมันต้องบ่มีแบบเส้นมันต้องตึงเท่ากันเบิดบ่แม่นว่าเส้นตึงเส้นหย่อนเส้นยานเนาะซั้นแล้วมันตำบ่ได้
บ่ได้
มันต้องจัดระเบียบ
ตัวนี้ที่นี่ปล่อยตัวนี้
มีคนเพิ่นบอกว่าอยากเห็นอ่าตอนแก้มัดหมี่ว่าซั่น
อ๋อตัวแก
มันบ่ได้แม่นว่าสิตำอย่างเดียวเด้พี่น้องมะหมี่เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดมาให้เราต้องมาแก้เองแล้วก็ปั้นหลอดเองเนาะแล้วก็จั่งมาตำ
ต้องแก้ คน ปั้นเอง
เนี่ยเพิ่นเบิดหลอดแล้วเพิ่นก็ต้องไปแก้หมี่ไปปั้นหลอดเฮ็ดเองเบิดซุอย่างบ่แม่นว่าตำอย่างเดียวเด้
แล้วก็อันนี้ก็เอาผ้าเอามีดหรือว่ามีดตัด
กลัวสิได้ตำพี่น้องเอ้ยกลัวสิได้แต่ละผืน
แก
นี่แหละแต่ละมื้อ
มาใส่อันนี้ได้เนี่ยนะ
นั่งอันจับนั่งใจอยู่นี่ล่ะ
อันนั้น กันห้ามเขามาแล้วกันใกล้แล้วนี่ได้นี่ ได้อยู่ แต่เครือก่อนมันบ่ได้คือแบบนี้เลย
ถ้ามาอีก ถ้ามาอีกรอบหน้าคือสิแล้ว เนาะ บ่ได้เอามาตำต่ออีกบ่
จังหวะฟังเบิ่ง
เพื่อสิลงเอาฮอดอันยามตกกาก็ว่าได้อีกได้นี่ เครือหนึ่งอืม
จักว่า เราเที่ยวนี้นะมันเครือขาวได้แล้วอ่ะ
อืม
เราบอกมือทุกคนไปส่งอัน ส่งอันนะส่งแพนะ เราบอกเครือขาวเราแบบนี้ หากบริทามแต่สีอัน สีทางต่ำมัน ทางขาวก็เบิดนะหัว มันก็สีอื่นใครอยู่ได้มันอันนะ แบบว่าคันสีดำสีหยังมันก็ตัดไปอยู่ตัดอัน ตัดตัวขาวเขาเลย
นี่แหละชีวิตประจำวันยายมาพี่น้อง
<laughs> ใจอยู่
เฝ้าแต่หูกเฝ้าแต่กี้อยู่เนี่ย บ่ได้ไปไส เพราะฉะนั้นก็ปาให้เพิ่นตำอยู่นี่ก่อนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่มีก็สิพาเด็กๆเข้าบ้านเนาะไปหา แห่นกระดูกต่อ ในงานเผื่อมาเหลือให้แห่นอยู่บ่ สั่งเขาเจ้าไว้ว่าให้เอาไว้ให้กินแนวซั่นเดี๋ยวรอบแลงสิไป
อ่าไม่สั่งอยู่
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายด
ไปแล้วสบายดี
ี
หน้าบ้านเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดหม้องนั่ง ยามมื้อเช้าแดดส่องเพิ่นก็เอาผ้ากั้นไว้เนาะ
ผ่ากั้นทั้ง
เพอแดดมันสิส่องทางนี้อยู่แล้ว
ตัวนั้น กั้นตัวนั้นน่ะลม เพื่อนมือน่ะกั้นมันลม แล้วก็กั้น